หนูน้อยยิ้มสวยหน้าใส เคล็ดลับง่ายๆใช้แปรงสีฟัน แปรงขึ้นแปรงลงทุกวัน จะได้มีฟันขาวสะอาดดี อาบน้ำวันละสองหน เด็กๆทุกคนจำให้ถ้วนที รักความสะอาดเช่นนี้ สุขภาพดี มีสุขจริงเอ่ย หนูน้อยยิ้มสวยหน้าใส เคล็ดลับง่ายๆใช้แปรงสีฟัน แปรงขึ้นแปรงลงทุกวัน จะได้มีฟันขาวสะอาดดี อาบน้ำวันละสองหน เด็กๆทุกคนจำให้ถ้วนที รักความสะอาดเช่นนี้ สุขภาพดี มีสุขจริงเอ่ย
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ จากที่เด็กๆได้ฟังเพลงไปแล้วกล่าวถึงอะไรบ้างคะ อ่า เกี่ยวกับวิธีการแปรงฟันแล้วก็การอาบน้ำใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเรามารู้จักการทำความสะอาดร่างกายอย่างถูกวิธีกันค่ะ จะมีอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะนั่นก็คือ วิธีการอาบน้ำค่ะ ข้อที่สอง วิธีการสระผม ข้อที่สาม วิธีการแปรงฟัน และข้อที่สี่นะคะ วิธีการล้างมือค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่วิธีการอาบน้ำนะคะ จะมีทั้งหมดอยู่ที่ สี่ขั้นตอนค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะนั่นก็คือ การล้างตัวให้เปียกน้ำค่ะ ต่อไปนะคะ ขั้นตอนที่สอง การฟอกสบู่ให้ทั่วร่างกาย ขั้นตอนที่สามนะคะ เมื่อเด็กๆฟอกสบู่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เด็กๆล้างตัวให้สะอาดเพื่อให้ฟองสบู่นั้นออกค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายค่ะ เมื่อล้างน้ำสะอาดแล้วนะคะ ให้เด็กๆใช้ผ้าเช็ดตัวให้แห้งค่ะ และนี่นะคะเป็นการอาบน้ำอย่างถูกวิธีค่ะ และการอาบน้ำเราควรที่จะอาบวันละสองครั้งค่ะ ต่อไปเรามารู้จักวิธีการสระผมกันค่ะ จะมีทั้งหมดอยู่ห้าขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนแรกนั่นก็คือ การล้างผมให้ชุ่มน้ำค่ะ ต่อไปนะคะ ขั้นตอนที่สอง เมื่อผมชุ่มน้ำแล้วให้เด็กๆบีบยาสระผมใส่มือ แล้วฟอกลงบนผมค่ะ เมื่อฟอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาสู่ขั้นตอนที่สามค่ะ คือการใช้น้ำล้างฟองออกให้ผมสะอาดค่ะ ต่อไปค่ะ ขั้นตอนที่สี่ เมื่อผมสะอาดแล้วใช่ไหมคะ ให้เด็กๆใช้ผ้าเช็ดผมให้แห้งค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายค่ะ เมื่อผมแห้งแล้วใช่ไหมคะ ให้เด็กๆใช้หวีในการหวีจัดทรงผมให้เรียบร้อยค่ะ และนี่นะคะก็คือวิธีการสระผมอย่างถูกวิธีค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเรามารู้จักวิธีการแปรงฟันกันค่ะ จะมีทั้งหมดอยู่สี่ขั้นตอนเช่นเดียวกันค่ะ ขั้นตอนแรกนั่นก็คือการบีบยาสีฟันลงบนแปรงสีฟันค่ะ ต่อไปนะคะ ขั้นที่สองคือการแปรงฟัน โดยการแปรงขึ้นลงให้ครบทุกซี่ ทั้งด้านนอกและด้านใน และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมแปรงลิ้นด้วยนะคะเด็กๆ ต่อไปค่ะ ขั้นที่สาม เมื่อแปรงฟันครบทุกซี่แล้ว ให้เด็กๆบ้วนปากด้วยน้ำสะอาดค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็คือการล้างแปรงให้สะอาด และนี่นะคะก็คือวิธีการแปรงฟันอย่างถูกต้องค่ะ และการแปรงฟันก็ควรที่จะแปรงทั้งหมดสามครั้งนะคะ นั่นก็คือตอนเช้า กลางวันหลังอาหารนะคะ และตอนเย็นก่อนนอนค่ะ ต่อไปเรามาดูวิธีการล้างมือกันค่ะ วิธีการล้างมือนะคะ ก็จะมีทั้งหมดอยู่สี่ขั้นตอนค่ะเด็กๆ ขั้นตอนแรกนะคะ นั่นก็คือการบีบสบู่ หรือว่าหยิบสบู่นะคะ ต่อไปค่ะ ขั้นที่สอง ฟอกสบู่ให้ทั่วมือค่ะ ขั้นที่สามนะคะ เมื่อเด็กๆฟอกสบู่ให้ทั่วมือแล้ว เราจะมาล้างมือด้วยน้ำสะอาดค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายค่ะเด็กๆ คือการเช็ดมือให้แห้งด้วยผ้าที่สะอาดค่ะ และนี่นะคะก็เป็นวิธีการล้างมืออย่างถูกวิธีนะคะ และการล้างมือเด็กๆก็จะต้องล้างให้ครบทั้งเจ็ดขั้นตอนนะคะ ก็จะทำให้มือของเด็กๆนั้นสะอาดมากๆค่ะ
ค่ะกิจกรรมต่อไปนะคะ เป็นกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์นะคะ วันนี้เราจะมาปั้นแปะกันค่ะเด็กๆอ่าให้เด็กๆเตรียมสีเทียนนะคะ กระดาษแล้วก็ดินน้ำมันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยนะ ค่ะเริ่มแรกนะคะ เด็กๆหยิบสีที่ชอบมานะคะ แล้วก็วาดเป็นรูปอะไรก็ได้ค่ะ แต่วันนี้ครูน้ำวาดเป็นดวงอาทิตย์นะคะอ่าเราก็จะวาดวงกลมแบบนี้นะคะ เติม ตา จมูก แล้วก็ ปากเป็นหน้ายิ้มนะคะ ให้ดวงอาทิตย์ของเรามีความสดชื่นแจ่มใสนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาทำแสงอาทิตย์ค่ะครูน้ำก็จะใช้สีนะคะขีดรอบๆเลย แล้วก็อ่าใช้สีที่ชอบนะคะ เด็กๆชอบสีอะไร เด็กๆก็สามารถใช้สีนั้นได้เลยค่ะ อ่าหรือว่าเด็กๆจะทำตามครูน้ำก็ได้นะ อ่าเมื่อเราวาดเสร็จแล้วนะคะ เราเตรียมดินน้ำมันมา จะใช้สีอะไรก็ได้ หรือใครไม่มีดินน้ำมัน จะใช้แป้งโดได้นะคะเด็กๆอ่าทีนี้เราเตรียมมาแล้วใช่ไหมคะ ให้เราแบ่งดินน้ำมันออกมาค่ะ อ่าแบ่งออกมาแบบนี้นะคะ เป็นก้อนชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ปั้นปั้นปั้นค่ะ จากนั้นนะคะ อ่าให้เราเอาไปคลึงอ่าปั้นกับพื้น คลึงแบบนี้นะคะ ให้เป็นเส้นๆค่ะ เราจะมาทำแสงอาทิตย์กันนะคะ โดยใช้ดินน้ำมันแปะค่ะเด็กๆอ่าครูน้ำจะแปะลงไปในดวงอาทิตย์ของเราเลยนะคะอ่าเด็กๆปั้นแบบนี้เลย อ่าเสร็จแล้วนะคะ แบ่งครึ่งค่ะเด็กๆ แบ่งเป็นเส้นเล็กๆเล็กๆนะคะ แล้วก็แปะให้เป็นแสงอาทิตย์ของเรา อ่าแปะลงไปแบบนี้เลย ถ้าเด็กๆชอบรูปไหน เด็กๆก็สามารถวาดรูปนั้นได้เลยนะคะ อาจจะเป็นรูปสัตว์ หรือว่ารูปอะไรก็ได้ แล้วใช้ดินน้ำมันนะคะ ปั้นเป็นเส้นๆนะคะ แล้วก็แปะไป ในเส้นที่เราวาดค่ะเด็กๆอ่าวันนี้ครูน้ำยกตัวอย่างนะคะ เป็นดวงอาทิตย์ค่ะอ่าเด็กๆสามารถทำตามครูน้ำได้เลยนะ อ่า ปั้นแบบนี้เลยค่ะ ครูน้ำใช้สองสีนะคะ ดินน้ำมันใช้สีเขียวกับสีส้มค่ะ เด็กๆมีสีไหนเด็กๆสามารถใช้สีนั้นได้เลยนะ อ่าปั้นแบบนี้เด็กๆค่อยๆปั้นนะคะ การปั้นนะคะ จะทำให้กล้ามเนื้อมือของเด็กๆแข็งแรง แล้วก็จะทำให้เด็กๆเขียนหนังสือสวยด้วยค่ะ นี่แล้วเราก็มาแบ่งเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็แปะลงไปเลย อ่า ดวงอาทิตย์ของเราใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ นี่ของคุณน้ำเสร็จแล้วเด็กๆเสร็จหรือยังเอ่ยถ้าเกิดว่าเด็กๆชอบรูปไหนนะคะเด็กๆสามารถทำได้เลยนะแล้วเมื่อเสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมล้างมือนะคะแล้วก็เก็บอุปกรณ์ให้เรียบร้อยถ่ายรูปมาอวดคุณครูด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าทำเสร็จแล้วเด็กๆไม่ล้างมือจะมีสัตว์ประหลาดเกาะมือของเด็กๆอยู่ค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าจะมีตัวอะไรเกาะอยู่ที่มือคุณน้ำมีเพลงมาฝากค่ะ
มือของฉัน มือของเธอมีอะไร ลองดูสิ นี่ไง มือของฉัน มือของเธอ มือของเรา มีอะไรให้ทายกันยัง
เสียวดอกเลย ข้าสิ่งที่เจ้ามองไม่เห็น และข้า ก็ยังเป็น ตัวร้าย ที่ทำให้เจ้าไม่สบายว้าฮ่าฮ่า ว้าฮ่าฮ่า ข้าใช้มือของเจ้าเป็นพาหนะ ใช้ พาข้าไป ทุกที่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  ว้าฮ่าฮ่า ว้า
ว้า
ฮ่า
ฮ่า ฮ่าฮ่า แล้วเจ้ามาอยู่ในมือของข้าทำไมนะฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า
ข้ามาทำให้เจ้าไม่สบาย เจ้ามือ จงนำพาข้าไป บัดเดี๋ยวนี้ เร็วเข้า เอามือขยี้ตาเลย ข้าเอามือไปแคะจมูกสิ โอ้ยนั่นขนม หยิบขนมใส่ปากเจ้าเลย ว้าฮ่าฮ่า ว้าฮ่าฮ่า ว้าฮ่าฮ่า
ไม่ คุณแม่สอนไว้ล้างมือ
ใช่ คุณพ่อก็สอนไว้ล้างมือ
มือเราไม่เอาขยี้ตาแค่จมูก ไม่หยิบอะไรเข้า ปากถ้าเราไม่ได้ล้างมือ ฮ่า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  ถ้าไอจามก็ใส่หน้ากากป้องกัน ล้างมือทุกวันเพิ่มภูมิคุ้มกันป้องกันเชื้อโรค สุขภาพจะได้แข็งแรง ฮ่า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 
แล้วพบครูน้ำสัปดาห์หน้าผ่าน Google Meet นะคะเด็กๆ